มองตรงมองตรง
อ๋อโอเคครับก็ตอนนี้ก็ไปได้ดีนะครับไปได้ดีก็คือตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ทำแต่คลินิกเป็นหลักใช่ก็แบบตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขยายสาขาทำพวกมาตรฐานคลินิกแล้วก็ทำพวก training อะไรเงี้ยครับ
ทะลุเป้าหมายยังเพราะว่าตอนแรกบอกว่าตั้งไว้ปีเนี้ย
ทะลุแล้วก็ทะลุแล้วก็คือจำนวนสาขาก็ได้ตามเป้าอะไรเงี้ยครับยอดขายก็ได้ตามเป้าก็ถือว่าอยู่ในผลที่ happy โอเคฮะ
ตอนนี้มีกี่สาขา
ตอนนี้มี6ครับแล้วก็กำลังจะเปิดเดือนเมษายนนี้ที่สยามอีกหนึ่งสาขาเป็นสาขาที่ 7 ส่วนปลายปีก็เดี๋ยวกำลังหาพื้นที่เพิ่มอะไรเงี้ยครับใครที่มีพื้นที่น่าสนใจก็
มาขายได้
ส่งมาได้ใช่
อันนี้ตั้งเป้าไว้จะทำประเทศไทยหรือว่าจะขยายไป
จริงๆตั้งเป้าไว้ อีกกี่อันคะ
จริง
เอเชียหรือ
อุ้ยเอเชียเลยเหรอ
ประเทศเพื่อนบ้านไงประเทศเพื่อนบ้าน
เอาแค่ในกรุงเทพก่อนตอนนี้คือดูแลต่างจังหวัดอย่างเงี้ยดูแลไม่ไหวก็คือขออยู่แค่ในกรุงเทพก่อนอาจจะขยายปีหนึ่งประมาณ
มันทั่ว
3-5 สาขาประมาณนี้ครับถ้าไหวนะ
อืม
ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้มันแบบเกินกำลังตัวเองอะไรเงี้ยดูทีมงานอีกทีนึงด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอนนี้เรา
ด้วยความที่มันดูก้าวกระโดดอ่ะเราดูแลโอเค
ถามว่าถ้าคุยกันแบบสัตย์จริงเลยอ่ะมันก็มีจุดที่บกพร่องอยู่บ้างแต่ว่าในส่วนที่มันโอกาสมันเข้ามาแล้วก็เหมือนคนไข้ลูกค้าเขาให้โอกาสเราอะเราก็อยากคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะว่าตอนนี้คนเหมือนคนเห็นจุดยืนของเราแล้วก็เข้าใจ
อืม
ใน positioning ของเราแล้วคนก็ เลือกที่จะเปิดใจใช้บริการที่แบรนด์เราอย่างเงี้ยครับนี่ก็เลยอยากคว้าโอกาสนี้ไว้ก่อนแล้วก็สุดท้าย จะเห็นว่าช่วงนี้ก็จะมีแต่ประชุม เรียกทีมงานมาคุยหรือว่าพัฒนาระบบอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนเพื่อที่จะทำอัปเกรดตัวเอง ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ ยังรับฟัง feedback จากทุกคนที่เข้ามาใช้บริการอยู่ซึ่งตอนนี้ก็จะมีช่องทางรับฟังซึ่งนี่ก็ต้องอ่านเองแล้วก็แบบเอามาปรับเป็นจุดๆเอ๊ะจุดนี้น่าสนใจจุดนี้เขาพูดก็จริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอามาแก้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเรารับรู้
พี่ค่ะก่อนนั้น
ทุกอย่าง
อะไรนะฮะ
เออ เหมือนมีดราม่า
พี่ใส่ขยักหน้ากูนะ
ใช่
น้อยใจกันว่าไปสาขานี้ไม่เจอหมอเลยหมอไม่อยู่อันนู้นอะไรอย่าง
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เงี้ย
ก็อย่างก่อนเรื่องคิวเนี่ยก็ยอมรับจริงๆว่า เขาเรียกว่าอะไรอะครับคือเนื่องจาก คนต้องการใช้บริการเยอะเกินกว่ากำลังที่เรามีแบบกำลังการให้บริการที่เรามี มันก็มองได้หลายมุมมุมหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ให้คิวบริการบางคนก็จะไม่พอใจว่าทำไมถึงไม่ได้รับคิวบริการ
ทำไมหมอไม่มาเอง
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบาง คนได้คิวบริการแต่แบบอาจจะ มีการ late หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาไม่พอใจซึ่งตรงนี้เรารับทราบแล้วเราก็ไปปรับปรุงซึ่งตอนนี้นี่ก็มีการทำเกี่ยวกับประชุมหลังบ้านทั้งหมดแล้วก็แก้ไขเรื่องระบบการนัดคิวใหม่จริงๆระบบการนัดคิวนี่แหละแก้มาแล้ว3รอบ
อืม
ซึ่งก็ปรับมาเรื่อยๆให้มันอยู่ตรงกลางเพราะว่ามันมีตั้งแต่ช่วงที่นัดแน่นเกินไปนัดเบาเกินไปมันก็ไม่เกิดความพอดีตอนนี้ก็คือ ค่อยๆเป็นระบบที่เริ่มพอดีมากขึ้นใช่ครับแล้วก็จะ launch ระบบนัดใหม่เนี่ยน่าจะประมาณมีนาคมนี้จะเป็นวิธีการนัดแบบใหม่ที่คิดว่า defect น่าจะน้อยลงแต่ใดๆก็แล้วแต่ถ้าเกิด defect กับใครหรือ accident เกิดขึ้นกับใครริทมีระบบพร้อมให้ feedback แปลว่าสาขานั้นส่งมาได้เลยคุณมาวันนี้เวลานี้เจอปัญหาแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณริทพร้อมที่จะ action ให้ใช่เพราะว่าก็เป็นเหมือนแบบถึงจะเป็นผู้บริหารในแบรนด์ตัวเองแต่ว่า protection ตัวลูกค้าแทนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหน้างานลูกค้าอาจจะเจออะไรที่ประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วเราไม่รู้
อืม
ถ้าเรารู้เราก็จะจัดการให้อย่างเงี้ยครับ
จริงๆหนักๆสุดคือปัญหาอะไรอะคะเหมือน
หนักๆสุดตอนนี้ใช่ไหมฮะ น่าจะเป็นเรื่องคิวนี่แหละ <laughs> เรื่องคิวเพราะว่าอย่างตอนนี้ คือสาขาลิมันเพิ่งขยายได้แค่6สาขาแต่ จำนวนคนที่ต้องการใช้บริการอ่ะ มันเยอะกว่านั้นมากๆใช่ซึ่งก็ พยายามจัดการอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ลีค่ะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันเยอะไปเกินกว่าที่เราจะดูแลได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือสมมติว่า สาขาหนึ่งใช่ไหมเรารับบริการได้
อืม
20-30 คนต่อวันขึ้นอยู่กับหัตถการที่ทำใช่ไหมครับแล้วจำนวนคนที่ต้องการให้ใช้บริการต่อวันเนี่ยมันเกิ
เยอะกว่า
นจำนวน 20 ต่อ 30 คูณ 6 ไปอีก
อืมอืม
อะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เรายังจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ซึ่งเอ๊ะจะไม่รับคิวหรือว่าจะเลือกรับคิวยังไงมัน บางคนแบบต้องวันนี้เท่านั้นเวลานี้เท่านั้น ขอหน่อยเถอะหรืออะไรเงี้ยมันมีหลายปัจจัยมากหรือแบบแม้กระทั่งอุบัติเหตุอย่างเช่นเครื่องเสียกระทันหัน
อืม
มีเราที่เราเคยเจอคือไฟดับหรือหมอรถชนอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุที่บางทีก็เราไม่ได้ไปบอกผู้ใช้บริการโดยตรงว่ามันเจอแบบนี้นะแต่เราก็พร้อมรับทุกอย่างว่าlate คือ late ช้าคือช้าเลื่อนคือเลื่อนอย่างเงี้ยครับ
แปลว่าการที่มีเยอะกว่ามันจะช่วยให้ดีขึ้นไหม
35
สาขาที่มีเยอะกว่าใช่ตอนนี้เรามองว่าหนึ่ง
เออ
ในวิธีการแก้ปัญหาคือการเปิดสาขาเพิ่มเพื่อรองรับอันนี้คือแค่หนึ่งในนั้นแต่ใดๆคือการจัดการระบบภายในยังเป็นเรื่องที่เราเอามาเป็นตัวเมนอยู่ซึ่งระบบการจัดการที่รื้อใหม่ทั้งหมดเนี่ยกำลังจะเสร็จประมาณมีนานี้มันเหมือนจะแบบเหมือนจะใช้เวลานานเนาะแต่เราก็อยากปล่อยแล้วก็ให้ชัวร์เพราะว่ามันรื้อระบบใหม่ทั้งระบบเลยวิธีการนัดหมายวิธีการ
อืม อืม
confirm คิวหรืออะไรเงี้ยเปลี่ยนไปหมดเลยใช่ครับ
ในความที่แบบว่ามีปัญหาคนมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันกระทบกระเทือนถึงจิตใจเราไหมเพราะบางคนลูกค้าบางคนเขาใส่อารมณ์กับการที่แบบคิวมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาวางแผน
จริงๆนี่ก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วจริงๆถ้าไม่นับปัญหาเนี้ยวันหน้ามันก็ต้องมีปัญหาอื่นแต่เพียงแค่เราต้องยอมรับว่าถ้าปัญหามันเกิดอ่ะเราก็ต้องมองอย่างเป็นกลางเราต้องไม่มองเข้าข้างตัวเราเองหรือมองเข้าข้างตัวลูกค้าเราต้องมองว่าตรงกลางสิ่งที่ถูกต้องมันควรเป็นยังไงและมันควรที่จะทำแบบไหนซึ่งเรามองใน point ของเขาพูดมันมีส่วนที่ถูกไหมถ้ามันถูกเราต้องมาแก้ไขแต่ถ้ามันไม่ถูกเราก็ต้อง ทำยังไงดีเพื่อที่จะ เขาเรียกนะตอบรับกับเขาซึ่งอย่างเคสเนี้ยที่เป็นประเด็นเนี้ยครับก็มีการคุยกับเขาติดต่อกับเขาแล้วก็แก้ไขปัญหาให้เขา ใช่ครับแล้วก็บอกแนวทางการแก้ไขกับเขาลิก็ตอบ Twitter เองเลยเพราะว่าจริงๆลิเป็นคนไม่ค่อยตอบ Twitter อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเคสเนี้ยลิรู้สึกว่าต้องตอบเพราะว่ามันเป็นเหมือนคนเห็นประเด็นนี้เยอะแล้วมันอาจจะทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นเชื่อใจแต่สุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่าอยากให้เชื่อใจเพราะว่าเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนา ปัญหามันเกิดได้อยู่แล้วแหละซึ่งขึ้นอยู่กับว่าทุกคนดูจะตัดสินว่าเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของเขาไหมถ้าเป็นปัญหาใหญ่จนมันรับไม่ได้จนที่ ไม่มั่นใจแล้วที่จะใช้บริการแบรนด์นี้ต่ออันนี้เราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจแต่ถ้าเกิดใครที่เชื่อใจแล้วก็เชื่อในวิธีการบริหารของริทว่าริทพร้อมที่จะ action กับมันนะก็ขอให้เปิดใจกลับมาที่เราอย่างเงี้ยครับ
นี่ค่ะตอนนี้คือเป็นเศรษฐีท่านหนึ่งแล้วไหมคะแบบว่า
โอ้ยัง
ป้ายแดง
ยัง
หลายสาขาเหลือเกิน
<laughs> ยัง
มีเงินเก็บกี่ร้อยล้านทั้งหมด
กี่พันดีกว่า
โอ้ยัง อย่าพูดถึงเรื่องตัวเลขเลย
เออ
ใช่ ก็เอาเป็นว่าทำตาม goal ไปเรื่อยมันก็มี passion อะไรบางอย่างอยู่สมัยก่อนก็มองแค่ตัวเองใช่ว่าเอ้ยเราอยากทำคลินิกอย่างงุ้นอย่างนี้ให้ออกมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ตอนนี้มันกลายเป็น
ครอบครัวเหรอครอบครัวเหรอ
ครอบครัวแล้วคือพนักงานเข้ามาเป็นร้อยชีวิตแล้วทุกวันนี้แล้วแบบคนนู้นมีลูกคนนี้กำลังจะแต่งงานคนนี้มีสามีคนนี้ แบบเพิ่งตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราเอาความฝันทุกคนมา ลิฟเหมือนจะโลกสวยนะจริงๆแล้วจริงๆคือจริงๆแล้วมันคือจะบอกว่าอะไรดีอ่ะ มันเหมือนแบบ มันดูโลกสวยอะว่าแบบทำเป็นแบบดูเอาแบบพนักงานมาอ้างให้ผู้อื่นแต่จริงๆแล้วถ้ามามองในสภาพแวดล้อมการทำงานจริงๆอะรู้สึกว่าลิก็ยังต่อให้ระบบมันต้องเติบโตที่เป็นมาตรฐานอะเราก็ยัง ต้องมีความว่ามิตรจิตมิตรใจความเป็นครอบครัวพี่น้อง
มนุษยธรรม
ใช่มนุษยธรรมอยู่ไม่ได้แค่แบบสั่งงานสั่งงานสั่งงานคุณต้องไปทำตามเราให้มันได้ตามจ็อบแค่นั้นจบอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะแล้วครอบครัวเราล่ะสร้างครอบครัวเราอ่ะจะสร้างครอบครัววางแผนรากฐานไหม
ครอบครัวเราน่าสงสารมากอะไรนะหมายถึงอะไรฮะ
วางแผนสร้างครอบครัวตัวเองไหมหรือยังไง
อ๋อ ครอบครัวตัวลิศเหรอ
เออ
ถ้าเกิดครอบครัวลิศน่าสงสารมากตอนนี้ บ้านลิศอะที่ซื้อมาเพื่อเป็นคลินิกที่แรก
เออ
ตอนแรกมันก็เป็นคลินิก3ชั้นอีก2ชั้นก็เป็นที่ลิศอยู่เองมีห้องนอนคุณพ่อคุณแม่มีห้องกินข้าวมีที่ดูทีวีตอนนี้ชั้น4โดนรื้อเป็นออฟฟิศ
อืม
ใช่แล้วคุณพ่อคุณแม่มาไม่มีที่นอนเวลามาต้องไปนอนแยกไปเช่าโรงแรมหรือไปนอนคอนโด
อ๋อ
อะไรเงี้ยแต่ก็คือซื้อบ้านใหม่ให้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็คือเหมือนแบบบังคับว่าเจอกันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วเดี๋ยวพอบ้านเสร็จเราก็ทำบ้านเป็นออฟฟิศอีก
ทำ
ก็ซื้อใหม่อีกหลังนึงใช่ไหมซื้อใหม่อีกหลังนึง
ใช่ไม่ใช่ ซื้อแยกแล้วตอนนี้คือแยกเลยว่าบ้านคือ
อ่า
อ่
บ้านตอนนี้
อ่า
า
ซื้อแยกไปแล้วบ้านคือบ้านแล้วก็มีออฟฟิศที่อีกอันนึงแยกออกไปอีกที่เป็นออฟฟิศโดยเฉพาะ
แล้วเราสร้างครอบครัวไหมจะสร้างครอบครัวไหมของเราเอง
ความรักเหรอ
เออความรักนี่แหละ
ถามอ้อมจังเลยนี่ก็เราก็ครอบครัวไหนวะ
อ้อมไงเออ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับยังเหมือนเดิมโฟกัสกับงาน
ดาราสุดๆเออ
ดาราท่านหนึ่ง ใช่ก็ทำงานแต่ว่าจริงๆทุกวันนี้ทำงานแบบว่าทำงานเยอะมากทำงานเยอะมากจริงๆ
เออ
เมื่อวานนอนก็นอนตี 3คุยงานเพื่อสร้างออฟฟิศให้เสร็จเพราะว่าบางอย่างหน้าที่ก็
เออ
ไม่รู้ใครจะทำเราก็ต้องทำ
แล้วคุยกับแฟนนี่ถึงกี่โมงอะ
แน่ <laughs> แม่ถามเข้าไม่มีครับไม่มียังโสดอยู่ครับ
มีคุยไหมคะ
อะไรนะครับ
มีคุยไหมคะ
มันก็ต้องมีบ้างเรื่อยๆปะปายกรุบกรุบกีบกีบ
เปลี่ยนคนไปเรื่อยๆเหรอหรือยังไง
อืมอืม
เออ อันนี้หมอให้ถามตรงๆแล้วมั้งเอาใจหมอไม่ถูกแล้วเนี่ย
อ่า เออ
คือโสดแต่ว่าไม่เหงาแล้ว
จริงๆจริงๆไม่ได้ยึดติดกับความรักดีกว่า
อ่า
รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบชอบทำงานแล้วก็แบบว่าไม่ได้โฟกัสรู้สึกว่ามีเพื่อนแล้วก็ happy แล้วมีเพื่อนอยู่แล้วก็อยู่ด้วยกันก็ happy แล้วทุกคนก็ถามคนรอบตัวทุกคนถามแต่ก็ หาเวลาเจอเพื่อนก่อนเนาะ
เออ
หาเวลาเจอเพื่อนเจออะไรก่อนเนาะตอนนี้ก็มีเวลาให้ตัวเองก่อนอะไรเงี้ยครับ
ก็คือโสดแต่ไม่สนิท
โสด
ก็แต่มีคนคุยแค่นี้
ครับ ยังไม่
ไหมล่ะอ่ะก็คุยกันไงคุยเฉยๆเป็นเพื่อนกัน
ได้ โสดโสดโสด ครับ
ขอย้อนคำถามนิดนึงก่อนหน้านี้ที่ใช้เงิน ภายในวันเดียว30 ล้านค่ะคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะไหมว่าเราแบบใช้เงินเยอะมากที่เราซื้อตึกซื้ออะไร
อ๋อจริงๆทำคลิปแถลงแล้วนะว่าแบบว่าเราใช้เงินเพื่ออะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครดูเนื้อในจริงๆเนี่ยของที่ซื้อเป็นส่วนใหญ่เป็นอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เป็นสิ่งที่ สำหรับ การเติบโตในอนาคตทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการซื้อออฟฟิศใหม่ซื้อบ้านใหม่ซื้อเครื่องมือแพทย์อะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าใครติดตามชีวิตลิศจริงๆอ่ะ ลิศแทบไม่ซื้อของใหญ่ๆเลยเพราะลิศเก็บเงินไว้ซื้อของที่จำเป็นทีเดียวแล้วก็แค่เอ๊ะจริงๆวันนั้นไม่ใช่คอนเทนต์ด้วยแต่อยู่ดีๆคืออ้าวทุกอย่างเหมือนมันว่างวันนั้นวันเดียวอะเวลามันน้อยมากแล้วก็เหมือนนัดเซ็นทุกอย่างภายในวันนั้นวันเดียวแล้วก็มาดูย้อนหลังเอ้าเดี๋ยวนะมานั่งนับรายการเช็คไปเช็คมาอุ้ยมันเป็นคอนเทนต์นั้นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยปล่อยเป็นคอนเทนต์ไปก็ไม่คิดว่าจะแบบว่า ไวรัลขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมว่าคนอยากเป็น
ชื่อริทชื่อริทไม่ใช่ริท
เขาบอกว่าหมอฤทธิ์
<laughs> ทำไมนะฮะ
อยาก
จะเป็นลาว
เป็นหมอฤทธิ์เพราะว่าเราดูประสบความสำเร็จ
โอ้
หาเงินเก่ง
งานก็ดีเงินก็แน่น
อ๋อจริงๆจริงๆเรียกว่าเบื้องหลังมันก็ไม่ง่ายนะหมายความว่า
กว่าจะมาถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่คือริทอาจจะดูเป็นคนตลกเฮฮาแบบว่า YouTube ก็ดูชิลๆสบายๆเสื้อยืดกางเกงขาสั้นไปไหนแบบเจอคนไหนก็หัวเราะเฮฮาแต่ว่าจริงๆถ้าเบื้องหลังการทำงานอ่ะ เรียกว่าริทหนักมากหนักมากแล้วก็สู้มากเพราะว่าริทตั้งโกอะไรไว้บางอย่างกับตัวเองว่าริทจะทำมันถึงเมื่อไหร่แล้วก็อยากจะเกษียณเมื่อไหร่แล้วก็วันนี้จะต้องทำหนักแค่ไหนรับทราบมาอยู่แล้วก็เลยลุยตั้งแต่ตอนนี้เต็มที่ไปเลยแล้วก็วางรากฐานให้ตัวเองเพราะว่า เนาะเกิดมา ไม่อย่างริทไม่มีพื้นฐานทางบ้านช่วยอ่ะมันคือริทก็อยู่กรุงเทพคนเดียวทุกอย่างก็ทำคนเดียวพนักงานริทก็รู้ว่าริทน่าสงสารแค่ไหนแบบว่า <laughs> อุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้
กว่าจะมาถึงวันนี้เราเสียน้ำตามากี่ลิตร
<laughs> อุ้ยพี่ใจเย็น
จะร้องเหรอ เอาเลยเหรอ โอ้ยร้องเลย
เอาพูดในมุมเราที่คนอาจจะไม่ได้เห็นเบื้องหลัง
ฮะ
ขอทิชชู่
กว่าเราจะถึงวันนี้
อุ้ย
หน่อย
ร้องไห้เลย
ขอทิชชู่หน่อย
เซนซิทีฟกับเรื่องนี้
เออเออเข้าใจได้ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้มันเราผ่านทุกอย่างมาเยอะมาก
ใช่ก็คือ เออ ก็ทำจริงๆ ทำทุกอย่างก็ทำจะบอกว่าทำคนเดียวก็ไม่ถูกก็คือมีพนักงานแหละช่วยกันแต่ว่าเวลามองภาพพนักงานลิศที่เขามองลิศเข้ามาเห็นลิศว่าแบบ อยู่คนเดียวทำคนเดียวแล้วเขาก็ ตั้งใจช่วยแล้วอยู่กับเราบางคนอยู่กับลิศมาตั้งแต่วันที่ลิศแบบ ยังเป็นสาขาที่หนึ่งยังไม่มีอะไรแล้วเขาก็อยู่ต่อถึงทุกวันนี้เพราะว่า มันอาจจะไม่ได้แค่เรื่องเงินหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราซึ่งเราลิศถึงบอกไงว่าคำพูดที่ลิศพูดมันอาจจะดูโลกสวยว่าแบบเฮ้ยอยากสร้างที่นี่เป็นที่มั่นคงเป็นครอบครัวให้เขาอยู่นะมันเลย <laughs> มันเลย sensitive อ่ะ ใช
คือคน่ไม่ได้เห็นเบื้องหลังในขณะที่เราทำงานถูกไหมหมอเขาเห็นในวันที่เรามีแล้วอย่างนี้
เออ ทุกคนเห็นแค่เบื้องหน้าแต่เบื้องหลัง
ใช่ บางคนก็พูดแบบว่าในแง่แบบว่า ฟังแล้วก็แบบท้อแบบเช่นเอ๊ะไปเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่าหรือมีใครให้เงินเขาเรียกนะให้เงินมาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าซึ่ง ถ้าเกิด เนาะ
แบบใครรวยก็เราโยงหมด
ใช่ จะโดนโยงหมดซึ่งพอฟังปุ๊บอุ้ยความสำเร็จที่เราอุตส่าห์สร้างมันมาด้วยตัวเราเองเนี่ยแบบโดยที่ไม่ต้องมี backup หรือ support อะไรเลยอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยพี่อะอะไรเงี้ย
ภูมิใจไหม
ภูมิใจแค่ไหนภูมิใจแค่ไหน
กับคนมองว่าเราประสบความสำเร็จแล้วแล้ววันนี้เราเริ่มมันมีขึ้นมาแล้วหมอแต่เราสร้างขึ้นมาเอง
จริงๆลิศภูมิใจมากภูมิใจกับตัวเองมากแล้วก็จริงๆลิศ หยุดทำแล้วก็ได้หมายความว่าทุกวันนี้หยุดทำแล้วก็ได้เพราะว่า เงินที่ได้มาคิดว่าเพียงพอแล้วกับการที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่อย่างที่บอกไปมันก็คือมีคนที่อยู่ข้างหลังเราอีกเป็นร้อยๆคนเลยทีเนี้ยมันก็ต้องมองถึงจุดนั้นแล้วก็ direction บางอย่างก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนไป อย่างเช่นเราอาจจะสมัยก่อนเราอาจจะมองแค่โตอย่างเดียววันนี้เราก็มองว่าเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งตอนนี้เราก็มองว่าธุรกิจของเพื่อนเราหรือว่าใครก็ตามที่เราช่วยเหลือได้เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหมดเพื่อที่จะก็อยากให้เนาะเราเห็นว่าแบบการที่จะ ทำอะไรแล้วมันสำเร็จขึ้นมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วถ้าเกิดไม่มีการช่วยเหลือจากคนรอบข้างอ่ะ มันเป็นไปได้ยากมากอย่างลิศอ่ะโดนเพื่อนๆที่อยู่ในวงการแบบช่วยเหลือกันลิศไม่เคยจ่ายเงินค่ารีวิวแม้แต่บาทเดียวเพื่อนๆที่อยู่ในวงการที่เป็นนึกออกไหมด้านนี้เพื่อนๆที่อยู่ที่เป็นในวงการทุกคนแบบเข้ามาแบบให้
Support
support แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวมาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวช่วยโปรโมทให้อันนี้เดี๋ยวอย่างนี้ให้แบบคือพอมองนึกย้อนหลังไปจนถึงวันที่เราแบบถึงวันเนี้ยมันแบบ มันรู้สึกอ่ะ
ตื้นตันไหมขอบคุณเออขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลัง
อะไรนะครับ จะบอกว่าจริงๆลิศเป็นคนแบบ เหมือนแบบ ไม่พูดเรื่องความรักความขอบคุณอะไรไม่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้าใครที่อยู่กับลิศจะสัมผัสได้เลยว่า ลิศไม่เคยลืมบุญคุณใครหมายถึงว่าแม้กระทั่งเขาจะช่วยในก้าวเล็กๆหรือก้าวใหญ่ๆก็ตามลิศ พร้อมที่จะ support เขาคืนหรือว่าอะไรก็ที่ช่วยเขากลับได้แม้แต่เล็กน้อยเราพร้อมที่จะทำ ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนที่จะ ต่อสู้แล้วก็เดินไปด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือกันมาจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงจากใจเลยเพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาทุกๆคนทุกๆอย่างอ่ะมันก็เราก็ประสบความสำเร็จไม่ได้ในวันนี้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เรียกว่าประสบความสำเร็จ โดยทั้งหมดแล้วนะริทยังรู้สึกว่ามันก็ต้องโตไปอีก
เรายังไปต่อได้อีก
ยังต้องโตอีกเพราะริทรู้สึกว่ามันเร็วไปที่จะเรียกว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าริทเพิ่งโตมาได้แบบทำมาได้แค่ประมาณ2 ปีกว่าๆยังไม่หยุดแค่ตรงนี้แน่นอนครับแล้วก็ยังต้องพัฒนาต่ออีกเยอะ
ไม่อยากอยู่ที่ตรงนี้เนาะอยากไปต่อ โอเค
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย เนี่ย